Diolch yn fawr am wylio'r fideo. สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับสู่เดลิงเพจชาแนลครับรวมถึงออโตเพจไทยแลนด์ครับคลิปนี้ครับผมมีโอกาสทดลองขับผลิตภัณฑ์ล่าสุดครับของ Honda Auto m o ม i l e ประเทศไทยครับ Honda c i v i c e h e v ครับที่เพิ่งเปิดตัวสู่ตลาดรถยนต์เมืองไทยครับวันนี้ครับเราบินลัดฟ้ามาที่เชียงรายครับมาร่วมทดลองขับรถยนต์รุ่นนี้กันครับซึ่งวันนี้ครับผมมากับพี่นุ่มนาทัศน์ครับแห่งเว็บไซต์มอเตอร์ทาวีนะครับสวัสดีครับ วันนี้เราสองคนครับจะร่วมทดลองขับรถคันนี้ครับภายใต้เส้นทางจากตัวเมืองเชียงรายครับมุ่งหน้าสู่เชียงแสนครับเราจะผัดกันขับสลับกันนั่งนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้สึกในการขับขี่ตลอดทั้งวันนี้ครับสำหรับ Honda Civic e h e v ครับในรุ่น R-S ครับ ถือว่า Honda มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครับต่อยอดมาจากรุ่น1.5เทอร์โบครับโดยปรับเปลี่ยนมาเป็นขุมพลังไฮบริดขนาด2.0ลิตรครับพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ครับซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าชุดนี้ครับให้กำลังสูงสุดถึง184แรงม้าครับพร้อมกับแรงบิดมหาศาลเลยครับ315นิวตันเมตร ทำงานตั้งแต่0ถึง2,000รอบต่อนอาทีซึ่งชุดระบบไฮบริด EV e เนี่ยถือว่ามีการพัฒนาต่อยอดมาจากตัว a c r o r d เมื่อมาอยู่ในซ i v i c ซึ่งมีขนาดตัวถังเล็กกว่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าจะให้กำลังค่อนข้างจัดจ้านหนักแน่นกว่านะครับแล้วก็มีอัตราเร่งที่ดี ทำให้เราขับสนุกสนานมากขึ้นตามคอนเซปต์การพัฒนาของรถยนต์รุ่นนี้โดยพื้นฐานครับของ Honda Civic e-h ev ครับในส่วนของคุมพลังฟูลไฮบริดครับ e-h ev นะครับจะทํางานด้วยชุดมอเตอร์ไฟฟ้า2ตัวครับมอเตอร์ตัวแรกครับทำหน้าที่สร้างกระแสไฟครับมอเตอร์เจเนเตอร์ครับและอีกหนึ่งตัวครับจะทําหน้าที่ขับเคลื่อนครับหรือมอเตอร์ไดร์ครับโดยประสานการทํางานกับเครื่องยนต์เบนซินครับ ขนาด2.0ลิตรซึ่งเป็นแบบหัวฉีดตรงครับ Direct Injection ครับเรียกว่าทั้ง2แหล่งพลังงานเนี่ยครับทำงานผสมผสานกันอย่างอัตโนมัติครับทั้งในจังหวะที่ขับเคลื่อนรวมถึงจังหวะที่ชาร์จไฟเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่ซึ่ง Honda ครับเคมในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ย ค่อนข้างที่จะเล้าใจเลยครับอัตรา,าเร่งศูนย์ถึงร้อยครับอยู่ประมาณ7ถึง8วินาทีแล้วก็ในทางกลับกันครับในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยทำได้อย่างดีงามถึง25กิโลเมตรต่อลิตรเครื่องยนต์ชุดนี้ครับจะ ส่งกำลังผ่านชุดเกียร์อัตโนมัติแบบแ่าผันต่อนเนื่องไฟฟ้าครับหรือ e cvt ส่วนแหล่งสะสมพลังงานครับที่ใช้ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าครับจะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนซึ่งพัฒนาให้มีน้ำหนักเบาขนาดกระทัดรัดสามารถเก็บประจุไฟฟ้าได้มากขึ้นอ่ะอีกเรื่องหนึ่งครับเมื่อรถยนต์เป็นไฮบริดเนี่ย แบตเตอรี่วางอยู่ด้านหลังด้านใต้ของเบาะนั่งเนี่ยมันจะเพิ่มน้ำหนักแล้วก็จะทำให้รถมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำลงก็จะได้ในเรื่องของ handling การขับขี่ด้วย ครับสลับปรับเปลี่ยนกันขับครับตอนนี้ผมขยับมาเป็นผู้ขับแล้วพี่หนุ่มนาทัศแห่งเว็บไซต์มอเตอร์เทเวียมาทดลองนั่งบ้างนะครับว่ากันด้วยสมรรถนะการขับขี่ของ Honda Civic EHEV คันนี้ครับซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดครับ R S ในเรื่องของสมรถนะครับไม่ว่าจะเป็นกำลังของเครื่องยนต์141แรงม้าครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์2 0ลิตรที่ทำหน้าที่ทั้งขับเคลื่อนล้อหน้ารวมถึงชาร์จไฟกลับเข้าไปในแบตเตอรี่เนี่ยถือว่าผสมผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งมีกำลังสูงสุดถึง 18 3แรดบามแดงม้าได้ค่อนข้างดีเลยครับเครื่องยนต์เนี่ยมีอัตราเร่งที่ค่อนข้างฉับไวทันใจนะครับใช่รครับพอดีครับคือผมเห็นเช่นเดียวกับพี่หนุ่มครับในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยตั้งแต่ออกตัวเนี่ยเร่งได้ดปุ๊บปั๊บทันใจเลยละครับเรียกว่าจาี๊ดจ๊าดเลยครับศูนย์ถึงร้อยนี่จากจังหวะออกตัวเนี่ยมีต่ำกว่า10วิแน่แน่แหละ แล้วการเล่นของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะสมูทนะพี่ใช่ครับมีความต่อนเนื่องทั้งเรื่องของชุดส่งกำลังเองครับมีความราบเรียบแล้วรอยต่อระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์เนี่ยจังหวะดับจังหวะติดต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสมูทไร้รอย,ยต่อด้วยผ่านช่วงความเร็วร้อยตัวครับช่วงแรกๆเห็นพี่หนุ่มกดจากร้อยสิบ คันเร่งแป๊บเดียวครับแปะเข้าไป180แล้ว<ม>เป็นการลองความเร็วสูงสุดคร่าวๆถือว่าวความเร็วเนี่ยขึ้นเร็วมากมันตอบสนองได้อย่างทันใจเลยละ่ะช่วงออกตัวนี้เสียวเกินออกตัวอ้โ,อโห,โหเสียงเครื่องยนต์จังหวะที่เรากดก็ไม่ไม่ดังมากนะรุน่นนี้นี้เรอยู่ในโหมด normal เลยนะครับ ับได้ทั้ใจคะใน c ีวิกคันนี้ครับ e H E V ครับก็จะมีโหมดกันครับขี่ให้เลือก3โหมดหลักๆนะครับสามารถเลือกได้นะครับที่ดโหมดครับอยู่ด้านหลังทันเกียร์มี Normal Mode ที่ตอนนี้ผมใช้อยู่แล้วก็มี Eco Mode เน้นความคุ้มค่าในการใช้งานแล้วก็เป็นโหมด Sport ที่เพิ่มความเล้าใจครับเขาเพิ่มลูกเล่นต่างๆนานาไว้เพิ่มความเล้าใจในการขับขี่เดี๋ยวเราโหมดสปอร์ เข้าสู่โหมดสปอร์ตตัวจอ TFT ครับที่เป็นแผงหน้าปัดเนี่ยจะเปลี่ยนสีสันครับออกสีแดงครับเพิ่มความเล้าใจตึงเนยะรู้สึกว่าคันเร่งมันไวขึ้นโหมดสปอร์ตคันเร่งตึงนะพี่นะ้องนิดเดียวคันเร่งตื้นเวลาเรากดเนี่ยมาเลยมันมันจะต่างจาก ตัวนอร์มอลแล้วก็อีโคค่อนข้างชัดเจนกันเนี่ยตึงเลยครับโหมดสปอร์ตาทันใจขึ้นอีกเยอะเลยแตกต่างเยอะครับครับเรียกว่าสมรรถนะของเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นนี้ครับน่าจะเป็นการสร้างความแตกต่างนะในเรื่องของแง่มุมของการทำตลาดครับที่รถยนต์ไฮบริดเนี่ยต่วใหญ่จะเน้นการใช้งานสบายๆเน้นความประหยัดเนี่ยฮอนด้าได้ใส่ Feeling, การขับขี่ในแบบสปอร์ตเข้าไปครับเพื่อให้เป็นทางเลือกของในกลุ่มรถยนต์ของซีดาน C-Segment ์นะครับเรียกว่ารุ่นนี้ถือว่าครบเครื่องเลยให้ทั้งความแรงแล้วก็ความประหยัดน้ำมันผสมผสานกันเดี๋ยวนี้ไฮบริดไม่ได้เน้นขับสบายๆเน้นประหยัดอย่างเดียวและในซีวิก<น> เน้นความสนุกสนานก็ยังประหยัดด้วยกลุ่มเป้าหมายของซีวิกก็ยังชัดเจนนะครับเป็นวัยรุ่นคนหนุ่มสาววัยทำงานก็น่าจะถูกออกถูกใจในเรื่องของ handling การขับขี่โดยพื้นฐานก็จะเหมือนกับตัว Civic 1.5 Turbo เทโบแต่ด้วยน้ำหนักของเครื่องยนต์ รวมถึงมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ที่อยู่ด้านหลังอยู่ใต้บ่อนั่งเนี่ยมันก็จะต้องมีการปรับเซตปรับจูนช่วงล่างใหม่นะครับเพื่อให้สอดรับกับน้ําหนักตัวที่เพิ่มขึ้นซึ่งการปรับเปลี่ยนเท่าที่ทดลองขับเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเซ็ตอัพมาได้ค่อนข้างลงตัวในเมืองให้ความนุ่มนะครับ นั่งสบายไหมครับพี่ครับค่อนข้างนั่งสบายเนาะนุ่มนวลแล้วก็ช่วงที่เราใช้งานทั่วไปเนี่ยความเร็วปกติ90ไม่เกิน120เนี่ยสบายสบายเลยครับนุ่มหนึบทรงตัวได้ดีนั่งเนียนเลยนั่งสบายเลยนนเนียนชอบนะช่วงล่างบบเสร็จประมาณนี้แต่เขาจะเบาหน่อยก็นิดนึงจังหวะที่เราเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงเนี่ย ขายมันจะไวนิดนึงจะเบานิดนึงช่วงความเร็วสูงนะครับเพรอะใกล้วงราลัยมันหนักอีนิดนึงโครงลัยไฟฟ้าเคช่วงความเร็วสูงครับ่าใช่ครับพอามรต่ำก็โอเคเบาสบายดีความแม่นยำอะพี่โอเคไหมเรื่องความแม่นยำความแม่นยำก็อยู่ในระดับดีนะผมว่าแต่อยากให้มันตึงๆนิดนึงครับ ตึงหน่อยช่วงที่เราใช้ความเร็วสูงเพราะรถมันค่อนข้างแรงเลยละ่ะใช่ใช่รถมนแรงอยากให้มันพวงมาลมันดนึบหน่อยช่วงความเร็วสูงแนะนําว่าขับก็ยัง,ย,งยังกันบ้างครับต้องบอกว่าคันนี้แรงจริงนอกจากโหมดการขับขี่ครับทั้งสามโหมดถ้าเราใช้งานเน้นฟีลลิ่งการขับขี่แบบสปอร์ตเนี่ยหลังพวงมาลัยเขาก็จะมี ตัวบวกลบครับคล้ายแพดเดนชิพครับแต่เขาใช้หน่วงความเร็วเพื่อลดความเร็วครับเนี่ยจังหวะที่เราเข้าโค้งเนี่ยเรากดลบเนี่ยความเร็วจะหน่วงเลยแล้วจังหวะที่น่วงเนี่ยมันจะรีเจนกลับเข้าไปที่แบตด้วยในส่วนของมอเตอร์ที่ใช้ชาร์จนะครับพวกเข้าโคง้งช่วงล่างนี่โอเคเลยครับเข้าด้วยความเร็วที่เหมาะสมเนี่ยไปได้ดีเลยครับ นในส่วนของออปชั่นภายในห้องโดยสารในรุ่น RS e HEV ครับก็ยังคงพื้นฐานเดียวกับตัว1.5 RS เดิมซึ่งเป็นเทอร์โบเนี่ยเขายังใช้พื้นฐานเดียวกันแต่เขาก็จะมีการอัปเกรดออปชั่นเพิ่มเติมเข้ามาครับ ที่เห็นชัดเจนก็อย่างที่บอกครับหน้าจอแผงหน้าปัดครับเป็น TFT ขนาด10.2นิ้วนะครับซึ่งมีกราฟิกลูกเล่นแสดงสีสันเต็มระบบเลยแล้วก็แสดงสถานะการทำงานต่างๆของระบบให้บ i ทให้ผู้ขับได้รับรู้อย่างชัดเจนครับไม่ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการทำงานของเครื่องยนต์จังหวะการชาร์จไฟกับเข้าไปที่แบตเตอรี่ รวมถึงจังหวะที่เรากดหนักๆเนี่ยเครื่องยนต์และมอเตอร์จะทํางานส่งกําลังพร้อมกันโอ้โหแล้วในโหมดสปอร์ตครับที่ขับอยู่เนี่ย<ส>เขาจะเพิ่มความร้าใจด,ด้วยพี่โดยเสียงสังเคราะห์เจ๋งมันเบ,บิ่มๆเลยนะครับดูดเล้านะครับโอ้โห มีเสียงสังเคราะห์ด้วยในโหมดสปอร์ตเพิ่มความรอดใจคล้ายๆเสียงท่อลถซิ่งนะครับตรงนี้เสียงก็ตามน้ำหนักท้าเราเลยเสียงตรงนี้ดีนะมีส่วนช่วยกบเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะเป็นข้อดีอีกอย่างดด้วยวอ่ออปชั่นอื่นๆในรุ่น RS ก็ยังคงตกแต่งด้วยหนังสีดำเดินได้แดงรอบคันแล้วก็เขาจะอัปเกรดออปชั่น เพิ่มเติมเข้ามาครับในส่วนของช่องแอร์ด้านหลังตอนนี้มีมาให้แล้วพร้อมกับช่องเสียบยู b 2ช่องและรุ่น RS ที่เศษใส่ไข่ครับเบาะนั่งด้านหลังสามารถพับได้ c 0 6 0เฉพาะรุ่น eevrs นะส่วน e l p u s เครื่องยนต์ไฮบริดเหมือนกันเนี่ยไม่มีพับไม่ได้ แล้วในส่วนของความอเนกประสงค์ในการใช้งานเขาจะคอนเฟิร์มเลยครับแม้ว่าจะมีแบตเตอรี่อยู่ด้านใต้เบาะนั่งด้านหลังเนี่ยพื้นที่เก็บของด้านหลังยังกว้างขวางใหญ่โตเท่าเดิมนะครับ,รบไม่ได้ทําให้มันคับแคบลงไปครับจากแบตเตอรี่ที่เพิ่มเติมเข้ามาออปชันเบื้องต้นภายในก็จะประมาณนี้ก็จะใกล้เคียงกับ 1.5 r s 1> 1. Ah Turbo ซึ่งยกเลิกการทำตลาดไปเรียบร้อยแล้วนอกจากการปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญครับในเรื่องของสมรรถนะครับที่เป็นเครื่องยนต์ฟฟลไฮบริดใน Civic eHEV คันนี้ครับก็ยังคงความปลอดภัยครับด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยครับ Honda Sensing ครับที่จัดเต็มมาทุกเกตเลย เรียกว่าเป็นตัวช่วยเสริมความปลอดภัยในการขับขี่หลักๆที่เราใช้กันประจำครับก็จะมีระบบช่วยเตือนครับเวลารถเคลื่อนที่เวลาออกตัวเนี่ยครับถ้าเราเผลอเนี่ยก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนครับว่ารถคันหน้าเคลื่อนที่แล้วให้เราเคลื่อนที่ตามได้รถค้นหลังจะได้ไม่ติดจะได้ไม่บีบแต่ไล่แล้วก็จะมีในส่วนของ Ad a Adaptive c r u i s ุ Control นะครับระบบ ช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบป้าพันซึ่งรุ่นนี้ครับอัปเกรดถ,ถึง0กิโลเมตรและวสต็อปแอนกแล้ว,แล,วแล้วก็มีตัวช่วยในเรื่องของการควบคุมรถต่างๆครับไม่ให้ออกจากช่องทางจราจรแล้วก็จะมีระบบเตือนการชนด้วยหลักๆก็มีค่อนข้างครบเลยสำหรับ Honda Sensing แต่ระบบความปลอดภัยที่ อยากให้เพิ่มเติมเข้ามาก็ยังไม่มีอีกเช่นเคยครับใน c ี v i c รุ่นนี้ครับก็จะเป็นในเรื่องของ b ายสปอร์ครับระบบเตือนจุดอับสายตาก็ยังไม่มีอยู่แต่ Honda ยังคงยึดมั่นใน Honda l e n w a r d ที่เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายหรือกดปุ่มที่ก้านไฟเลี้ยวด้านขวาเนี่ยมันจะมีกล้องแสดงมุมอัพ Honda l e n น a r d ครับ อยู่ที่หน้าจอบนคอนโซลกลางตรงนี้เขาก็ยังยึดมั่นอยู่แต่ยังไม่ให้บายสปอร์ตและอีกอย่างหนึง่งที่อยากให้เพิ่มเติมครับใน c ีวิคคันนี้ครับก็จะเป็นในเรื่องของกล้องมองภาพรอบคันซึ่งรถยนต์หลายๆรุ่นครับในยุคนี้ครับก็ติดตั้งมาให้แล้วครับ mm hmm. เพื่อเสริมความปลอดภัยในการขับขี่เวลาเราขับขี่ในเมือง พื้นที่แคบๆเข้าซอยลวมถึงช่วงรถติดเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างจำเป็นแต่ซีวิกก็ยังคงให้กล้องมองภาพมองหลังเหมือนเช่นเดิมจะทำงานอัตโนมัติเวลาเราถอยหลังแล้วก็ปรับระดับได้3ระดับเท่านั้นเองซาสิ้นเปลืองปเป็ยนยังครับตอนนี้เซ็ตหนอ,อ,อัตราสิ้นเปืองครับสรุปกันนิดนึง นในช่วงที่พี่หนุ่มขับด้วยความเร็วนะครับต่อเนื่องเลยครับไม่ต่ำกว่า120บางช่วงแตกไปถึง160-170เท่าที่ดูช่วงแรกเนี่ยได้ประมาณ16-17กสิบเโลเมตรต่ลิตรส่วนช่วงที่ผมขับเนี่ยแบบสายชิลล้วะผมใช้ e ีโค o โหมดนะครับขับด้วยความเร็วคงที่ตามกฎหมายกำหนดนะ ผมไม่ค่อยชอบขับเร็วๆซิ่งๆอะ่ะผมขับประมาณ90ไม่เกิน120นะครับตอนนี้ค่าเฉลีย่ยสวยสดงดงามเลยครับอยู่ที่27กิเมตรต่อลิตรขับนหน้าเขาเคลมเท่าไหร่เคลมมาจากโรงงานอยู่ที่ประมาณ25กิเมตร่อลิตรครับโอ้นี่เด้เยอะกว่าตัวเลขโรงงานนี่ถ้าเราขับขี่ใช้งานจริงเรื่อยๆเนี่ยตัวเลข25กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยมีให้เห็นแน่ๆ ก็ต้องบอกว่า Honda Civic e-hv e คันนี้ครับเขาจัดมาแบบครบเครื่องจริงครับทั้งเรื่องความแรงความสะดุกสนานในการขับขี่รวมถึงความคุ้มค่าในการใช้งานครับกับการเป็นรถยนต์ไฮบริดแท้ๆครับที่เน้นการขับขี่ที่คุ้มค่าแล้วก็ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย คนที่ขับช้าครับไม่ค่อยชอบขับเร็วเก่งใจผู้นั่งเขาจะเวียนหัวครับครับครับอ่ยร้อยสี่สิบนะครับอัตราเลขจริงจริงจริงคือถ้าขับเร็วก็กินน้ำมันก็ปกตนะิถ้าขับช้าก็ประหยัดใช้ได้เลยครับ,รบได้หมด้าแต่เราก็จะเราขับเลย ก็ในไหยแล้วครับเล่ากันต่อเลยภายในไปแล้วในเรื่องของภายนอกการดีไซน์ภายนอกเนี่ยเล่าให้จบๆเลย <c oughs> ในตัว Civic e h e v ครับในรุ่น rs ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดแล้วในไลน์อัพของ Civic เจนเนอเรชั่นที่11ครับภายนอกเนี่ยโดยพื้นฐานนะครับภาพรวมการตกแต่งพาร์ตต่างๆเนี่ย ก็จะตกแต่งด้วยลูกเล่นครับของดำต่างๆครับมันจะเป็นสเกิร์ตกระจกมองข้างสปอยเลอร์หลังเนี่ยเป็นสีดำเช่นเดียวกับ1.5เอทเทอร์โบแต่ในรุ่นนี้ครับเขาจะเพิ่มเติมเข้ามาครับในเรื่องของการตกแต่งด้วยแถบคอเมียมไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้ารวมถึงแถบคอมเมียมบริเวณขอบประตูครับที่เพิ่มเติมเข้ามา ที่สำคัญครับล้อแม็กครับจาก17นิ้วขยับขยายมาเป็น18นิ้วแล้วเป็นลายทูโทนสีดำเพิ่มความสปอร์ตดูดันเข้าไปด้วยยางไหก็เริ่มเลยยางไฟเท่าไหร่ครับพี่ 2>, 2 3 5 4 10 18ครับโอ้โห oh. เต็มซุ้มเลยคือ ถ้าซื้อไปใช้งานเนี่ยแทบไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับขับเดิมๆเนี่ยหล่อมาจากโรงงานเลยส่วน e l พัดก็จะเป็นขอบ1ินิ้วเช่นเดิมก็จะประมาณนี้ครับในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกในส่วนของการทำตลาดครับ Honda Civic e-h-e-v r-s ครับจะมีค่าตัวอยู่ที่1,259,000านบาทครับก็เรียกว่าราคาเนี่ยขยับเพิ่มเติมจากรุ่น1.5 Turbo r-s อยู่ที่60,000บาทผมต้องบอกว่าราคานี้ครับถือว่าคุ้มค่าเลยครับเพราะว่าจะได้เครื่องยนต์ ที่เป็นฟูลไฮบริดแท้ๆครับได้กำลังที่มากกว่าตัว1.5เทอร์โบด้วยและที่สำคัญให้ความคุ้มค่าในการใช้งานมากกว่าในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเรียกว่าครั้งนี้ครับ Honda ค่อนข้างมีความมั่นใจครับในเรื่องของการทำตลาดรถยนต์ไฮบริดครับกับซีดานในกลุ่ม4เซกเมนต์ครับอย่างซีวิกคันนี้ครับ ซึ่งเขาตั้งเป้ายอดขายต่อปีไว้ถึง8,000คันนะใช่ครับ8,000ก็น่าจะครบทวนแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งในเรื่องของภาพรวมของรถยนต์รุ่นนี้ครับแล้วก็สมรรถนะการขับขี่ในหลายๆแง่มุมครับคลิปนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มนาทัศนะครับแห่งเว็บไซต์มอเตอร์ทาวเวียครับที่มาร่วม พูดคุยร่วมถ่ายคลิปเป็นเพื่อนกันครับทำให้ผมไม่เหงาครับขอบคุณครับพี่นุ่มครับสุดท้ายครับต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับที่รับชมจนจบคลิปครับฝากกดติดตาม Daily p r o e s s o n e l รวมถึง a u t o t v e Thailand นะครับรวมถึงเข้าไปดูคลิปของพี่หนุ่มด้วยครับใน YouTube w a t e r t y i e ครับขอบคุณครับเว็บไซต์ด้วยครับเข้าไปคลิกอ่านกันได้ครับ ข้อมูลหนาแน่นดูกันแบบชัดเจนครับไม่เวิร์ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับครับสวัสดีครับ